สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกนะครับก่อนอื่นขอแจ้งการประชุมเชิงสัมมนาไลน์นะครับในเดือนกรกฎาคมนะตอนที่1นะครับได้ผ่านไปแล้วนะครับถึงบรรดามุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับที่มีความหลากหลายนะมองเห็นปัจจัยพื้นฐานนะแตกต่างกันอย่างไรนะครับที่มาที่ไปนะครับแล้วก็โอกาสศักยภาพของ The Crash ในปี 2021 นี้นะครับ จะเกิดเงินฝืดหรือเกิดเงินเฟ้ออะไรจะมาก่อนมาหลังนะครับจะเกิดช่วงไหนนะท่านใดสนใจนะครับรอนะในช่วงปลายสิงหาคมนะครับ จะนำตอนที่1นะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับนะครับในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 64 นะครับจะเป็นตอนที่2นะซึ่งเป็นตอนต่อมาจากตอนแรกนั่นเองนะท่านใดสนใจยังสมัครทันนะครับเหลือวัน 2 วันเนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของ The Great Reset ในทศวรรษ 2020 นะการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ Debt Leverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ นะซึ่ง จะมีโอกาสเกิดนะจะเป็นอย่างไรนะครับคาดการณ์ในปลายปี 64-65 จะเป็นอย่างไรนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถลงสมัครได้นะครับยังทันอยู่นะแต่ถ้าเกิดพลาดนะในรอบนี้ก็ต้องรอไปในปลายสิงหาคมนะก็คือหลังจากตอนที่1นะครับนะซึ่งผมจะจัดอีกที่หนึ่งในปลายสิงหาคมก็คือประมาณ 20 สิงหาคม 64 นั่นเอง ท่านใดสนใจแล้วทักมาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับนะเสก9599นะครับซึ่งการประชุมเชิงสารไลน์นะบอกว่าใช้เวลา 3 ชั่วโมง พื้นฐานนะแต่ส่วนใหญ่จะล้นนะ4 ชั่วโมงกว่าๆนะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับนะเราเฉพาะผู้ที่สมัคร 2 ตอนนะผมก็ลดค่าใช้จ่ายให้นะในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ ส่วนตอนที่ต่อจากตอนที่2นะก็คือตอนที่3นะซึ่งผมจะจัดทำขึ้นในปลาย 64นะถือว่าประมาณต้น 65เนี่ยแหละครับนะปลายไตรมาส 4 ถึงต้นไตรมาส 1 ของปี 65นะก็จะพูดถึงมันจะเป็นอะไรต่อไปในทศวรรษ 2020 นะฮะ ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับนะผมก็จะค่อยๆบอกข่าวเป็นระยะระยะนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่า ทิศทางนะครับของ หุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับนะเฟดเนี่ยตอนนี้เขายอมรับว่าเศรษฐกิจของเขานะ มันยังไม่ได้ตามเป้านะแล้วก็ยังคงจะ เข้าซื้อนะพันธบัตรนะรัฐบาลสหรัฐขั้นต่ำนะประมาณ 80,000 ล้านดอลลาร์ต่อไป แล้วก็ซื้อ MBS ประมาณ 40,000 ล้านนะครับดอลลาร์ต่อไปนะเรียกว่าซื้อขั้นต่ำนะครับ ข่าวก็มาจากว่าหุ้นสหรัฐนะครับสูงขึ้นเล็กน้อยนะภายหลังจากที่ บันทึกผลการประชุมของเฟดนะครับในเดือนที่แล้วมิถุนายนเนี่ยถูกปล่อยออกมานะในช่วงวันพุธที่ผ่านมานะครับโดยหุ้นสหรัฐเนี่ยสูงขึ้นนะในวันพุธที่ผ่านมานะขณะที่บรรดาผู้ค้าต่างๆเนี่ยนะให้น้ำหนักคำถามไปยังเศรษฐกิจนั้นนะครับและมองหาร่องรอยนะต่อการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของ Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐนะครับในบันทึกผลการประชุมล่าสุดของพวกเขานั่นเองนะ โดยในวันพุธที่ผ่านมานะ S&P 500 ก็สูงขึ้นไป 14.59 จุด หรือประมาณ 0.3% นะไปที่ 4,358.13 จุดนะครับก็เป็นค่าสูงครั้งใหม่แบบสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับ ส่วน NASDAQ Composite นะครับก็ได้ขยายตัวนะของช่วง ชัยชนะของมันเนี่ยนะไป 4 ช่วงเวลานะและรวมถึงแตะสูงใหม่ด้วยนะครับเพิ่มขึ้น 1.42 จุด หรือ 0.01% ไปที่ 14,665.06 จุด ในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ Industrial Average นะครับก็ถูกเพิ่มไปที่ 104.42 จุดนะครับหรือ 0.3% นะไปที่ 34,681.79 จุดนะครับในขณะที่นะผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็ยังคงลดต่ำลงอย่างชันนะที่ ประกอบด้วยนะครับนะผลตอบแทนพันธบัตร รัฐบาลสหรัฐเนี่ย10 ปีนะกำลังไปแตะในระดับต่ำนะหลายเดือนนะในวันพุธนะ ก็กำลังสะท้อนถึงนะความห่วงกังวลนะของบรรดานักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและความห่วงใยเกี่ยวกับการแพร่ระดับ การแพร่ นะครับ ระบาดนะในระดับสูงนะของไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์เจ้าตัวเดลต้านั่นเองนะ บรรดานักลงทุนนะได้ขับเคลื่อนนะผลักดันนะบรรดาดัชนีหลักนะของหุ้นเนี่ยต่างๆไปสู่เขตแดนนะประวัติศาสตร์นะในขณะนี้นะ ในขณะที่เศรษฐกิจนะก็ได้ฟื้นคืนนะจากการถดถอยนะที่ถูกสร้าง นะครับจากการระบาดของโรคนะก็กำลังกระโดดนะจากสินทรัพย์ประเภทหนึ่งนะไปยังอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะจาก Tech Stock นะครับไป Growth Stock ไป Value Stocks นะครับแล้วก็ไปพันธบัตรนะ หรือแม้แต่ Bitcoin นะครับเพื่อค้นหาผลตอบแทนนะที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ในขณะที่นะครับบรรดานักลงทุนนะก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนะจากทาง Federal Reserve นะซึ่งได้พูดว่าพวกเขาเนี่ยนะไม่ได้วางแผนนะที่จะลดลงนะของบรรดานโยบายนะที่สนับสนุนต่างๆในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางนั้นเนี่ยนะได้จุดประกายนะเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่กำลังขับเคลื่อนนะการขาดแคลนทั้งทางด้านอุปทานนะและก็แรงงาน และอาจจะสามารถนะครับลดทอนการเติบโตทางเศรษฐกิจ สิ่งนั้นนะเป็นภาพที่ซับซ้อนนะสำหรับบรรดานักลงทุน บันทึกนะการประชุมของ Federal Reserve นะจากการประชุมในเดือนมิถุนายนของพวกเขาเนี่ยได้ถูกปล่อยออกมาในบ่ายวันพุธนะที่ผ่านมานะแสดงให้เห็นถึงว่าบรรดานะผู้กำหนดนะผู้สร้างนโยบายเนี่ย มีการโต้แย้งกันอย่างไรนะและเมื่อไหร่นะที่จะเริ่มต้น ของการถอนกลับนะของ การสนับสนุนของพวกเขาเนี่ยสำหรับเศรษฐกิจ บันทึกผลการประชุมนะสะท้อน ถึง นะครับภาคส่วนที่เติบโตนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องของช่วงระยะเวลานะของการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยและการลดนะเทเปอริงนะการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่างๆ การประชุมสื่อมวลชนในเดือนมิถุนายนนะภายหลังการประชุมของเฟดนะนำไปสู่การร่วงตกลงของตลาดนะเดือนที่แล้วแต่บรรดานักลงทุนก็ดูเหมือนว่านะฮะมีความกังวลลดน้อยลงนะเกี่ยวกับธนาคารกลาง ในขณะนี้นะ โดยนางเดรกนะครับได้กล่าวว่า พวกเขาแสดงให้พวกเราเห็นว่านะพวกเขาไม่ได้นอนหลับอยู่ที่ล้อและพวกเขากำลังนะจับตามองต่อเงินเฟ้อแต่พวกเขายังคงคาดหวังว่านะคาดการว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวนะ รายงานครั้งล่าสุดนะครับ ต่อตลาดงานนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนับสนุนสิ่งนั้นนะครับสูงขึ้นมาตัวเลขนะของงานต่างๆที่เปิดออกมาในเดือนพฤษภาคมนะค่อนข้างจะนิ่งเรียบนะครับนะ อยู่ที่ 9.2 ล้านนะตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแรงงาน หลังจากที่ถูกปรับแก้ไขนะไปที่ 9.2 ล้านนะครับจาก 9.3 ล้าน สิ่งนั้นส่วนใหญ่สอดคล้องนะเป็นไปตามคาดการณ์ของบรรดานักเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะและเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังคงแข็งแรงแต่ยังไม่ฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์นะครับ โดยทางนางเดรกนะครับนะก็กล่าวว่าหนึ่งในกุญแจที่จะไปต่อข้างหน้าก็คือกำลังจะเป็นตลาดแรงงานนะมันไม่ได้สร้าง มันยังไม่ได้นะมีการสร้างการคืบหน้าไปนะที่เพียงพอนะสำหรับเฟดนะที่จะดึง กลับนะของโปรแกรมกระตุ้นนะ มันโดยสรุปนะก็คือภาพรวมนะครับในผลการประชุมนะครับของ Federal Reserve ในเดือนมิถุนายนนะที่ประกาศออกมาในวันพุธที่ผ่านมานะครับ ในขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ยจะลดคลายความกังวลมากขึ้นนะแต่ก็อาจจะยังมีคำถามเกี่ยวเรื่องของเงินเฟ้อว่าเป็นชั่วคราวจริงหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าจะลดคลายความกังวลมากขึ้นเพราะว่าตลาดหุ้นมันขยับตัวสูงขึ้นนะก็แปลว่าลดคลายความกังวลมากขึ้น ในขณะที่ พันธบัตรนะรัฐบาลสหรัฐนะครับนะมันก็มีการ ไอตัวยิวมันนะครับนะก็มีการลดต่ำลงอย่างชันนั่นเองนะ มันก็จะเอื้อให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่ทางภาคส่วนของตลาดแรงงานเนี่ยนะตัวเลขดีขึ้นก็จริงนะแต่มันยังไม่ได้ดี นะครับตามที่คาดหวังไว้นะโดยทาง ผู้คาดการณ์เนี่ยนะก็บอกว่าเหมือนกับว่าทาง Federal Reserve นะครับนะก็ยังต้องมีโปรแกรมนะที่จะต้องมีการเข้าไปทำการอุดหนุนนะสนับสนุนนะครับการกระตุ้นต่อไปเนื่องจากว่าในตลาดแรงงานเนี่ยนะมันค่อนข้างจะราบเรียบนะมันแฟลตอะนะมันไม่ได้ ผู้ตกงานว่างงานนะมันยังไม่ได้ลดต่ำลงมันยังอยู่ที่ประมาณ 9.2 9.3 ล้านนะตำแหน่งอย่างเงี้ยนะมันยังไม่ค่อยได้ผลนะตามที่คาดหวังนะโดยสรุปก็คือว่าFederal Reserve นะครับก็ยังคงจะต้องมีการทำ tapering ต่อไปนะก็คงจะ มีการนะใช้ นะครับเงินเนี่ยตกเดือนหนึ่งประมาณ 80,000 ล้านนะครับดอลลาร์อย่างต่ำนะครับเพื่อเข้าไปซื้อนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่อไป แล้วก็ใช้อีกประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์นะครับอย่างต่ำนะที่จะเข้าไปซื้อ MBS หรือว่า Mortgage Backed Security เพื่อหนุนนะครับในทางการเงินนโยบายทางการเงินต่อไปนะเราก็จะมองเห็นว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็จะต่ำลงนะซึ่งสิ่งนี้จะเอื้อต่อการสูงขึ้น นะของหุ้นนะซึ่งก็ปรากฏออกมาแล้วนะว่าหุ้นก็สูงขึ้น นะครับทำ new high รอบใหม่นะฮะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าเขายังดันนะครับเรื่องของอัตราการว่างงานนะครับให้ต่ำลงเท่าเดิมไม่ได้นะครับนะยังไม่สามารถสร้างนะตำแหน่งงานหรือว่านะการ จ้างงานเนี่ยนะครับให้เต็มที่ได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะจึงทำให้มองเห็นว่านะทางเฟดนะก็คงยังต้องอัดเงินเข้าไปอยู่นะยังต้องมีการเข้าไปทำการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอยู่นะครับ แล้วก็ กระแสเงินเฟ้อเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่ายังจะมีต่อไปนะแล้วก็ยังคาดการณ์ว่าเป็นชั่วคราวอยู่นะฮะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะเหมือนนักลงทุนนะครับตอนนี้ก็พยายามจะกระโดดไปในตลาดต่างๆนะไปหาว่าตลาดไหนให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนั่นเองนะซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับในตามข่าวซึ่งผมได้ทำคลิปไปนะว่านักลงทุนต่างๆกำลัง search หายิวนะให้ตรงไหนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ถ้าเราย้อนไปดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะตั้งแต่บิตคอยน์นะที่สูงขึ้นนะไปหาผลตอบแทนที่ดีที่สุด ก็ย้ายไปนะครับในตลาดหุ้นใช่ไหม ถ้าเราดูจากปีที่แล้วจะเห็นว่าย้ายจากทองคำนะไปตลาดหุ้นนะแล้วก็ไปที่บิตคอยน์นะตอนนี้ก็จากบิตคอยน์เสร็จก็ย้ายไปที่พันธบัตรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ย้ายกลับมาที่ตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับ มันโดยสรุปก็คือว่านะถ้าเราฟังนะจากข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้ประกอบกับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับที่ผมอ้างอิงถึงเนี่ยคือคุณเดวิดฮันเตอร์เราก็จะมองเห็นว่าตลาดหุ้นจะสูงขึ้นต่อไปนะครับจากไอ้โปรแกรมการกระตุ้นนะจากโปรแกรมนโยบายทางการเงินที่ยังมีการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอยู่นะครับแล้วยิวเนี่ยนะก็ drop นะยิว10 ปีนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ drop ต่ำลงนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.3% กว่าๆนะแล้วคุณเดวิดฮันเตอร์คาดการณ์ว่ายิวจะ drop ลงไปถึงประมาณ 1.2% นะครับในขณะที่หุ้นก็จะสูงขึ้นในช่วง 2-3 เดือนนี้นะครับนะแล้วในที่สุดเราจะมองเห็นหุ้นเนี่ยขึ้นไป top นะก่อนที่มันจะ top มันจะพุ่งสูงเป็นพาราโบลาคือเป็นเส้นโค้ง นะในแนวดิ่งเลยนะครับในขณะที่ยิวก็จะลดต่ำลงในขณะนี้ประมาณ 1.3% นะกว่าๆจะลงมาถึง 1.2% นะแล้วหลังจากนั้นนะเมื่อตลาดทุนตลาดหุ้นขึ้นไป top นะครับตลาดพันธบัตรนะครับนะก็มียิวที่ต่ำลงตรงนี้นะทุกอย่างก็พร้อมนะพร้อมสำหรับอะไรครับพร้อมสำหรับ The Bus นะในมุมมองของคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับซึ่งเราก็ควรจะฟังแล้วก็ติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าไม่ต้อง แตกตื่นไม่ต้องตื่นตูม แต่ว่าต้องระมัดระวังเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองนะนั่นก็คือมีการกระจายนะสินทรัพย์ไปในสินทรัพย์ต่างๆให้เหมาะสมนะโดยเฉพาะผมจะเน้นย้ำโดยส่วนตัวผมนะครับกระจายไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงที่เราจะไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยวดยานพาหนะนะครับพวกสื่ออิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะอาจจะมีที่ดินเพาะปลูกนะในเงินสดในทองคำทั้งในภาวะเงินฝืดและเงินเฟ้อที่จะพลิกผันผันผวนในช่วงทศวรรษนะ 2020 นั่นเองนะครับก็ขอทุกท่านฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ